สวัสดีทุกคนหรือยังลูกสวัสดีกันทุจ้าสวัสดีกันทุจ้าทุจ้าดูก่อนทุจ้าแม่ก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ทุจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้เรามา
รีวิวหนังสือนะคะจินดามณีสามภาษา
รีวิวหนังสือนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาแกะดูก่อนนะครับ
มา
เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะ
อืม
เป็นแบบนี้เอาแล้วไม่กล้าเลยเหรอลูก แบบนี้นะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะแกะให้ดูก่อนโอ้โหมันเป็นยังไงเนี่ย เป็นแบบนี้นะ โอ้โหเราทำไงผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะเป็นแบบนี้นะอย่างแรกเลยต้องซื้อถ่านมาก่อนนะครับอ๋อเป็นอย่างนี้นะ
ว้าว
อ๋อโอเคถ่านแบบนี้นะเขาเรียกว่าถ่านอะไรนะตัวเอง
3A
3A นะเอาเองถ่านเนี่ยลุกก่อนลุกให้พ่อก่อนลุก
3ก้อนนะคะ อันเนี้ย
ใช้ทั้งหมด3ก้อนนะถ่านนะครับเดี๋ยวเรา
แบบนี้นะคะถ่านเป็นขนาด 3A นะคะ
นี่เราจะมาแกะเราต้องมีไขควงก่อน นะฮะมาแกะเพื่อใส่ถ่านนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่ใส่ถ่านเราเปิดมามันไม่มีเสียงนะครับนะมันมีตัวเปิดไม่มีเสียงเดี๋ยวเราไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม ไขนี้ก่อนนะฮะตรงนี้เองตัวเดียวนะครับตัวเดียวเป็นตัวเดียวนี้นะฮะเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเฮ้ยถ่านนี้ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะน่าจะใช่แล้วนะ
เขาบอกว่า 3A
3A ใช่ไหม
ใช่
โอเค น้องเอง ใช่แล้วใช่ไหม น่าจะใช่แล้วโอเค ว้าวนะฮะอีกก้อนนึงอีกก้อนนึงอีกก้อนนึง อีกก้อนนึงอีกก้อนนึงนะฮะอีกก้อนนึงนะฮะ อีกก้อนนึงโอเค ตอนนี้เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็ปิดฝา นะครับ แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะใส่สกรูเข้าไปหมุน นะฮะหมุนไม่ต้องแน่นนะครับเอาพอนี่พอนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะไขไม่ออกเอาละฮะเราโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วหนังสือใส่ถ่านเรียบร้อยนะครับเราจะมาเปิดตรงนี้เลย อาจจะมีเสียงแบบนี้นะครับแล้วเราให้เรา ยังไงนะน้องเองเอากดตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการเปิดหน้าของไอ้ตัวนี้นะครับ
กดตัวนี้
น้องอิงกดนี่เลยน้องอิงจิ้มตรงนี้
กอไก่
กอไก่ที่จิ้มเนี่ย กอไก่นี่ฮะสอนเด็กๆได้เลยนะครับ โอ้ย น้องอิงจะปิดทำไมล่ะลูก คอควาย คอคน คอระฆัง งองู นะครับเราก็จะมีหน้าอะไรอีกนะฮะ อันนี้
ต้องปิดหน้านู้นก่อนป๊า
ต้องปิดหน้านี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ ต้องปิดตรงนั้น
โอเคแล้วเรา
แล้วก็มาเปิดหน้าใหม่
มาเปิดหน้านี้ฮะ
ใช่
โอ้ยนะฮะ ทหาร อะไรลูก รอจุฬา สอสลา ยอยักษ์ พอพาน
แล้วก็ปิดเลย
เราต้องกดแรงๆหน่อยมันรู้สึกว่าเราต้องกดแรงๆหน่อยนะฮะ แล้วเราก็ปิดหน้านี้นะฮะ เอานะฮะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษน้องเอง A B
C D E F G H I J K L.
ประมาณนี้นะครับแล้วเรา
Lion.
เหมือนไม่ต้องปิดก็ได้มั้งแล้วเราก็มาหน้านี้แล้วเราก็มาเปิดเลย นี่แล้วก็
ฮะ
U V W X.
มันก็อ๋อนี่
X-ray.
อ๋อมันมีนี้ อันนี้ให้ด้วย
นะฮะแล้วเราก็
สีด้วยป๊า
สีด้วยใช่ไหมไหน
อ่ะลองกดดิ ลองกด
สีแดง
เรสเราไม่มีบอก
สีส้ม สีเขียว สีเทา สีม่วง
นี่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ
มีหลายหน้า มีทั้งหมด
มีหลายหน้านะอันนี้อะไรเนี่ย
หน้าที่7แล้ว
พยาบาล หมอ ทหาร ตำรวจ
ตำรวจนะครับก็จะเป็นโอ้โหมีเยอะนะครับ
อันนี้มีนะ อันนี้น่าจะ
ราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้ซื้อมา279 บาท
น้องยิ้มดูเร็วโอ้โหมีงูด้วยนี่มีงูด้วยนะ งูด้วยยิ้มดูงูแล้ว
งู
โอ้ยเร็ว
งู กบ
กบฟล็อกนะฮะก็จะมีภาษาอังกฤษ
เพราะมีเสียงด้วยป๊า
นะอันนี้จะเป็นอ๋อเริ่มหลังๆนี้เป็นพวกแบบชีวิตประจำวันพวกรถไถรถอะไรเนี่ยรถกู้ภัยนะฮะ
รถกู้ภัย
นี่ผลไม้
ว่าผลว่าจะเป็นภาษาอะไรใช่ไหม มันเป็นภาษาอะไรเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
นะ
ไหนวะ
นี่ไง สีม่วงเนี่ย
นี่ป่ะ
Kids. Bicycle, bicycle, motorcycle.
ไม่ใช่อ๋อนี่ฮะ
เป็นภาษาอังกฤษ
เสือ
เสือ
Kids. Tiger,
Tiger อ๋อมีเป็นภาษาให้ด้วยนะบางตัวมี
lion, bear,
หมีนะฮะ
wolf,
wolf นะฮะ fox อ๋อนี่เป็นภาษาได้นะครับมีสามภาษาป่ะ
fox.
สองภาษา
小朋友，我们一起学习吧。大象、老虎、狮子、熊、
อ๋อสามภาษา
อ๋อนี่นะครับก็จะมีหลายภาษานะครับ
猴子。
นี่ภาษาจีนนะ
นี่ภาษาจีน พอมันเป็นหน้าผลไม้นะครับก็หาอุ้ยน้อง
我们一起学习 เด็กน้อย Kids,
นี่นะฮะ ก็จะประมาณ
let's learn together.
อันนี้ผลไม้นะคะ
ผลไม้ภาษาอังกฤษนะ
Pear,
pearl นะสาลี่นะ
peach,
peach นะฮะ
banana,
สับปะรดนะฮะ
pineapple,
นะฮะ
lychee,
ลิ้นจี่นะฮะสตรอเบอรี่เลมอนแป๊บเดียวเนี่ย
strawberry, lemon.
นี่นะคะ อันนี้มีทั้งหมด3ภาษานะคะ
โอ้ย
ถ้าไงลองหาซื้อให้กับน้องๆได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอะไรติดตามแล้วอย่าลืม subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย